ถ้าพระอาจารย์จะอยู่ต่อก็อยู่ได้นะครับ จะชวนไปธุดงค์ต่ออีก อันนั้นก็รวมไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้นะเดี๋ยวจะได้ค่อยไปเช็ครวมอีกทีนึง นิมนต์นะครับเดี๋ยวจะได้ ครับ ครับขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ในช่วงลำต่อไปเราจะได้ถวายสักการะ ทำสามีจิกรรมกราบขอขมาคารวะถวายบุญ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ เนื่องในโอกาสที่ท่านพระอาจารย์เมตตาได้มาเยี่ยม ให้กำลังใจคณะสงฆ์ ในโครงการจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสนี้กราบขอความเมตตา ขอพระอาจารย์นะครับได้ทำสามีจิกรรมใน ตามลำดับต่อไปครับขอคณะสงฆ์ ได้กราบก่อนนะครับพร้อมเพรียง กราบ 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 ญาติโยม ครับ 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 ครับขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ครับ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเทนะ
มหาเทเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะก กตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมาทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเทเรปมาเทนะ
มหาเทเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมาทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
มหาเทเรปมาเทนะ
มหาเทเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมาทุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบสักการะบูชา
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
ต่อท่านพระอาจารย์
ต่อท่านพระอาจารย์
หากแม้ว่า
หากแม้ว่า
ได้ประมาทพลาดพลั้
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ง ล่วงเกิน
ล่วงเก
ด้วิยกายวาจาใจ
น ด้วยกายวาจาใจ
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ที่ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
และขอน้อมถวายสักการะบูชา
และขอน้อมถวายสักการะบูชา
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ปฏิบัติไว้ดีแล้ว
ได้ปฏิบัติไว้ดีแล
ข้อน้อมถวาย
ว ขอน้อมถวาย
แด่ท่านพระอาจารย์
แด่ท่านพระอาจารย์
ขอท่านพระอาจารย์
ขอท่านพระอาจารย์
ได้รับรู้
ได้รับรู้
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ในบุญกุศลนี้
ในบุญกุศลนี
ขอ้ท่านพระอาจารย์
ขอท่านพระอาจารย์
ได้เป็นร่มโพร่มไท
ได้เป็นร่มโพร่มไทร
ร เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้กับศิษยานุศิษย์
ให้กับศิษยานุศิษย์
ญาติโยมพุทธบริษัท
ญาติโยมพุทธบริษัท
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดความเจริ
ให้เกิดความเจริญ
ญ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สาธุ นิมนต์หลวงพ่อ
นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ
อาจารย์
พระเถระ ปัจจัยเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวให้โยมก็ไปตรวจนับ แล้วค่อยถวาย
เดี๋ยวญาติโยมค่อยถวายตอน หลวงพ่อจะออกนำบิณฑบาตนะ ท่านไหนที่มี ปัจจัยหรือว่า สิ่งของก็ไปให้ถวายตอนนั้นนะจะได้สะดวกกว่านะ แล้วก็ พนมมืออนุโมทนานะ
สำหรับ ญาติโยมเด้อที่ จะถวายสักการะหลวงพ่อนะครับ เราสามารถทำบุญได้ในช่วงบิณฑบาตนะครับ ไวยาวัจกรท่าน จะเดินนำหน้านะครับ ก็ ทำตามกำลังศรัทธานะคุณโยม นะอย่าให้เดือดร้อนกันเลยกัน แบงค์พันเก่าๆแบงค์500เก่าๆก็ทำได้โยม แต่แบงค์ซาวไม่เท่าไหร่ พรก็ได้รับแล้วนะ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ถวายสักการะเสร็จญาติโยมก็คงจะได้ ไปเข้าแถวจะได้กราบพระและจะได้ไปเข้าแถวรอใส่บาตร คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
นิมนต์พระคุณเจ้าครับ หลวงพ่อก่อนนะครับ พวกเราหมอบก่อนนะครับ หมอบลง
กายเยนวาจายาวเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวัสังเค
พระคุณเจ้ากราบก่อนกราบ กราบ กราบ ทีนี้ญาติโยมพร้อมเพรียง กราบ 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 กราบพระพร้อมกันต่อเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา